ปัญหาโลกร้อนที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ ปัญหาใหญ่ๆที่เราจะพบเจอกันนั่นคือเรื่องของขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ส่งผลกระทบต่อการเกิดภาวะโลกร้อนไปได้ในระดับโลกทีเดียวครับ วันนี้นะครับประเทศไทยเองก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ครับ แล้วก็หันมาใส่ใจหาวิธีการที่จะทำอย่างไรที่จะกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะแบตเตอรี่นะครับ นวัตกรรมนี้นะครับจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่กำลังจะหมดอายุการใช้งานครับให้เป็นการต่อยอดและที่สำคัญเป็นการสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการนะครับ และนวัตกรรมนะครับที่จะช่วยยืดอายุแบตเตอรี่นี้จะช่วยลดโลกร้อนให้กับประเทศไทยได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมาพูดคุยกันนะครับวันนี้น่าสนใจมากเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องใหม่ในเรื่องของพลังงาน แล้วบางทีเราก็มองข้ามไปเหมือนกันนะคุณอลิส
ค่ะ ก็ ใช่
เอ๊ะมันแบตเตอรี่เราไม่เคยคิดว่าเราจะยืดอายุมันนะถูกไหมแล้วก็ใช้จนกว่ามันมันจะหมดอ่ะแล้วเราก็ซื้อใหม่แต่จริงๆแล้วมันมันเป็นการทำลายโลกพอสมควร
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เราต้อง เอ่อ ใช้ทรัพยากรในการถลุงแร่มาทำเพื่อเป็นแผ่นธาตุในแบตเตอรี่ ไหนจะแบบ เอ่อ ด้านเคมีหรือพลาสติกต่างๆ จนออกมาเป็นแบตเตอรี่ที่ให้เราใช้ มันมันเป็นการสร้าง
อ๋อ
carbon footprint เยอะมาก
เยอะมากคือแม้กระทั่งกระบวนการที่จะไปทำลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้พลังงานปล่อย carbon footprint เยอะอย่างที่คุณอลิสบอกเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ
งั้นวันนี้ถ้าเรา เอ่อ สามารถยืดอายุให้ เอ่อ ยังไม่ เขายังไม่หมดอายุขัยเขาอะ เราเอามาใช้ให้มันคุ้มค่าก่อน ก่อนที่จะไปรีไซเคิลดีกว่า งั้นก็ตอบโจทย์ในแง่ของ Circular Economy
ครับ บริษัท Micro Energy เนี่ย
ค่ะ
มีความเป็นมาที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงมาทำ
ด้านนี้
ในการด้านนี้ฮะ
อ่า โดยเฉพาะเป็นผู้หญิงด้วยไม่น่าจะมายุ่งเรื่องแบตเตอรี่ได้ยังไง
ใช่ไม่น่าเชื่อกับกับเครื่องจักรกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรแบบนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ ก็จริงๆเราเป็นแบบ เอ่อ ด้วยความที่เราเป็นคนชอบอะไรที่ไม่เหมือนใครแปลกใหม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ศึกษาเทคโนโลยีนี้จาก เอ่อ นวัตกรรมด้านของ Plant Factory ก่อนอันดับแรก
ครับครับ
แล้วก็ เอ่อ เอ่อ ทาง partner เนี่ยได้มีโอกาสแล้วเราฟังว่า เฮ้ย you รู้ไหม ไอสิ่งที่ ที่ I มีเทคโนโลยีตัวเนี้ย มันสามารถไปใช้ในอุตสาหกรรมนั้นแบตเตอรี่ได้ด้วยนะ
อืม
เราก็ เออ มันคืออะไรอ่ะ
อ่า
ก็เริ่มเอะใจ แล้วก็ เอ่อ หลังจากนั้นมาก็เริ่มในการศึกษาว่า อ๋อ มันทำงานแบบไหน เอ่อ ช่วยอะไรยังไงบ้าง
ครับ
แล้วยิ่งพอเรามา
อืม
สำรวจตลาด feedback ที่เราได้คือมันตอบโจทย์ ผู้ประกอบการองค์กรแล้วก็โลกของเรา
อืม
เพราะว่าปีที่ผ่านมาค่ะคือบริษัทเปิดมาได้ประมาณปีกว่าๆเนาะ
ครับ
แล้วปีที่ผ่านมาเป็นปีที่เราได้ทำการ observe ตลาดเข้าพูดคุยหารือกับผู้นำชั้นนำของแต่ละองค์กรนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง อี แกต นะคะปตท.การบินไทย
ครับ
หรือว่าอีกหลายๆอุตสาหกรรมชั้นนำนิคมอมตะอะไรก็แล้วแต่
อะฮะ
feedback ผู้บริหารทุกคนคือรู้สึกว่า นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ
ครับ
เป็น solution ที่มัน match กับช่วง
อืม
timing พอดีไม่ว่าจะเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติที่เข้ามาเรื่องของ
อา
Net Zero Carbon Footprint อะไรที่เราจะเริ่มได้ยินเรื่องพวกนี้เยอะแยะมากมายมันเป็น
ครับ อืม
timing ที่แบบ เราก็เข้ามาในจังหวะที่มันใช่เราก็เข้ามาในจังหวะที่ก็ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน
ครับ ไมโครเอ็นเนอร์จี้ เนี่ย ทำอะไร มีสินค้าและบริการอะไรครับที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ตอบโจทย์ในเรื่องนี้
ค่ะบริษัทของเราอะนะคะก็คือว่าชื่อ Micro Energy เนี่ยมันก็เหมือนกับเราสร้างความสำเร็จเล็กๆอ่าใช่จากจุดเล็กๆนี่แหละมันก็จะเป็น
เล็ก ๆ จุดเล็ก ๆอา
Impact ที่ยิ่งใหญ่ได้เพราะเนี่ยการที่เราเป็นกระบอกเสียงเล็กๆในการที่ทำให้แต่ละองค์กรเข้าใจ
ครับ อา
ว่าการรักโลกด้วยที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเขาเองเกี่ยวข้องกับโลกของเรา
อา อะฮะ
มันสามารถทำได้ด้วย solution ที่เรามีเพราะฉะนั้นเราเป็นคนที่ให้บริการในแง่ของการให้พลังงานสะอาด
ครับ อืม
vision ของเราคือเราต้องการทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราทำอะไรอ่ะเราก็เลยว่านวัตกรรมด้านพลังงานที่คนใช้มันก็คือเรื่องของแบตเตอรี่อ่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าแล้วแบตเตอรี่ส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันที่มัน
อืม อืม
Impact จริงๆน่าจะอยู่ที่ส่วนไหน
อืม
อ่าตลาดยานยนต์ใช่ไหมก็ไม่น่าจะยังใช่เพราะว่ายานยนต์ก็คือเขาก็เน้นเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ที่เป็นสมัยใหม่พวกลิเธียมอะไรก็แล้วแต่แล้วด้วยขนาดของเขาเล็ก
อืม ครับครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่อุตสาหกรรมที่เราโฟกัสมาที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็นตลาดที่ใหญ่มาก ด้วยความที่เขาไม่สามารถทดแทนด้วยลิเธียมได้ทั้งหมด
ครับ
เพราะมันถูกออกแบบมาให้เหมาะสมในแต่ละประเภทเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ที่เราทำตัว
อืม ครับ
อุตสาหกรรม lead acid เนี่ยค่ะก็จะอยู่ในกลุ่มของ telecom และ non-telecom
ครับ
งั้นโอเปอเรเตอร์รายใหญ่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นค่ายดังๆในบ้านเรานะคะพวกนี้มีเสาส่งมากกว่า
อืม
ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น เสาส่งณปัจจุบันเราได้สัญญาณโทรศัพท์ที่ดีก็เพราะว่าเขาขยายฐาน
อะฮะ
ซึ่งเสาส่งพวกนั้นก็จะมีแบตเตอรี่อยู่
อ๋อ
ปริมาณมากนะคะแล้วก็ส่วนที่ไม่ใช่ telecom ก็ไม่จะเป็นในกลุ่มของพวกโรงไฟฟ้า solar farm Data Center อุตสาหกรรมโลจิสติกส์โฟล์คลิฟต์อุตสาหกรรมทหาร military หรืออื่นๆที่ต้องมีการสำรองพลังงานรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส อะไรพวกนี้ทั้งหมดเลย
อืม
เราสามารถ ทำไอ้สิ่งเนี้ยยืดอายุตามที่มันออกแบบมาได้นี่นาอ่าวิธีไหนล่ะก่อนหน้าใช้แต่เคมีอ่าซึ่งก็ทำลายสิ่งแวดล้อม
อื ม ครับ
อันตรายกับคนด้วย
อืม
ทีนี้ไอ้เทคโนโลยีตัวนี้นวัตกรรมนี้มันเป็นตัวที่ไม่เกี่ยวข้องกับทางเคมีและทำลายสิ่งแวดล้อมเลย
ไม่เกี่ยวข้องเคมีไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยอา
ไม่เกี่ยวข้องเลยใช่มันเป็นการให้พลังงาน
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นพารามิเตอร์ของการที่เราเอ่อทำการวิจัยมาเป็นค่าพลังงานที่เหมาะในการที่จะทำให้
ครับ
ตัว ผลึกที่มันไปเกาะ แล้วทำให้การประสิทธิภาพมัน drop ลงเนี่ย ตัวเนี้ยไอ้พลังงานเนี้ยมันสามารถไปทำให้ผลึกมันสลายกลับมาเป็นเนื้อเดิม
อืม อ๋อ
อีกทีครั้งครั้งหนึ่งในอิเล็กโทรไลต์เนาะถ้าพูดทางภาษาทางวิทยาศาสตร์
อะฮะๆครับ
มันมันก็เลยทำให้เอ่อหน้าพื้นหน้าสัมผัสกลับมาสู่สภาพเดิมการเปลี่ยนถ่ายโอนประจุประสิทธิภาพอะไรกลับมา
อา
อ่านี่คือหลักการ concept ง่ายๆที่ทำให้เข้าใจได้เห็นภาพกัน มีงานวิจัยอ้างอิงจากต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งเขาก็ทำออกมาแล้วว่าเอ้ยมันสามารถลด
อืม
footprint ได้มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่คือแทนที่คุณจะไปเอ่อให้มันผลิตแบตเตอรี่ใหม่คุณเอาแบตเตอรี่มาฟื้นฟูและใช้ต่อมันก็ลด footprint ไปได้มากถึง
อ๋อ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะณ ณ ปัจจุบันนี้ที่เรากำลังทำวิจัยอยู่เพื่อที่จะเป็นองค์กรในประเทศเราเนาะในการที่จะมาช่วย Certify เป็น Third Party ให้กับทางอบก ที World ว่าเอ้ยไอ้ที่เราทำมา ดึงมาตรฐานสากลมาใช้ในการวิจัยคำนวณออกมาได้
ครับ อืม
คู่ค้าจากต่างประเทศองค์กรในประเทศสามารถนำตัวนี้มา offset ในเรื่องของ footprint ของเขาได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องไปฉีกทำแบบ ซี เอส อาร์ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเพราะในนี้มันเป็นการเกี่ยวข้องโดยตรง
อืม
ด้านพลังงานในแต่ละองค์กรต้องใช้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเลย position ตัวเราว่าเราเป็น solution เราเอ่อเราเน้นในเรื่องของความยั่งยืนเอ่อว่าเราจะทำยังไงยั่งยืนด้วยวิธีไหนเรายั่งยืนด้านของพลังงานได้นี่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นอะไรที่เราโฟกัส
อืม ครับ
ค่ะ
กระบวนการดำเนินการ
ค่ะ
มันใช้ระยะเวลาไหม
ค่ะ
มันยุ่งยากไหม
ค่ะ
มันต้องทำยังไงครับ
ค่ะ มองภาพง่ายๆเลยนะคะเดินไปจิ้มให้พลังงานจบ
ครับ โอแค่นี้เองแบตเตอรี่ของคุณอันไหนที่แบบจะยืดอายุ
<laughs> ใช่คุณเราสามารถให้บริการในพื้นที่ลูกค้าก็ได้เราสามารถให้บริการในพื้นที่ของเราก็ได้
อืม อืม
ขึ้นอยู่กับความสะดวก แง่ของการ work แล้วกันปฏิบัติงานเนาะอย่างเช่นที่
ครับ อืม
Liz ทำให้กับทางการบินไทยก็ดีอะไรเงี้ยหรือว่าที่อื่นๆเนี่ยอย่าง
ครับ
โอ อาร์ โอ อาร์ เขาก็มีพื้นที่ที่มันเออสะดวกสบายเราก็ไปให้บริการเขาได้ทำยังไงบ้างก็แค่เอาเครื่องของเราในการกระตุ้นก็จบแล้วยกอุปกรณ์ไปกระตุ้นพลังงานแค่นี้แล้วก็ใช้เวลา
อ๋อ
process ก็มีทั้งหมดหก process
ครับ
ระยะเวลาขึ้นอยู่กับสเปคของแบตเตอรี่ถ้าสเปคคุณมีความ
อืม
สูงหน่อยก็ใช้เวลายาวนานอาจจะหลายวัน สามถึงห้า วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าสเปคไม่สูงก็สี่สิบแปดชั่วโมงก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมหมายความว่าสองวันเองก็น่าจะน่าจะเสร็จถ้าสเปคไม่สูงมาก
ไม่มีความยุ่งยาก ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วหก process ที่ว่านี่คืออยู่ในสี่สิบแปดชั่วโมงไหม
อ่าใช่ค่ะอ่ามันเป็นกระบวนการที่เราอ่าเช็คก่อนว่าเอ้ยมันเหลือพลังงานที่เขาเอามาให้เราตอนแรกอะเป็นยังไง
อ๋อ ครับอืออือ
อ่าแล้วหลังจากที่เราทำการฟื้นฟู เช็คว่าเออมันกลับมาได้เป็นยังไง
อา
อ่าซึ่งเรามี report ออกมาจากทางเครื่องอะค่ะ real time เลยมันก็สามารถฟื้นฟูและเห็นภาพแล้วนำไปใช้
อืม อืม
เพราะอย่างที่เราทำ pilot เสร็จใช่ไหมคะเราก็ให้ทางลูกค้าเอาไปใช้งานดูก็ตอบโจทย์ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนยังคงต่อเนื่องด้วย
อืม
capacity ที่เราทำให้เขา
ก็คือมีกระบวนการวัดผลเรียบร้อย
ใช่ใช่ค่ะถูกต้อง
อาตั้งแต่หก Process ที่ว่าสุดท้ายไป
ใช่ค่ะ
test จริง ๆ เฮ้ย
ค่ะ
มันขยายจริง ๆ นะ
ใช่
นะ แล้ว แล้วเรา เราวัดเรื่องของการปล่อยก๊าซตรงนี้ยังไง?
การปล่อยก๊าซตรงนี้เราวัดในแง่ของการปล่อย carbon footprint จากการผลิตของแบตเตอรี่ใหม่
ครับ อา
อ่าว่าแบตเตอรี่ใหม่เนี่ยถ้ามันผลิตมันจะมันจะต้องมีส่วนของการสร้างคาร์บอนใน
อืม
process ตรงไหนบ้าง
อะฮะ
อ่าอ่าจะเป็นในเรื่องของการวัดของการผลิตใหม่
อืม ซึ่งมันจะน้อย น้อยลงใช่ไหมครับ
น้อยลงอย่างที่ทางวิจัยว่าเออมากกว่า
แล้วมันก็ ครับ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เรียนแจ้ง
อืมคือตรงนี้นี่เองแทนที่จะไปรีไซเคิล
ใช่ค่ะ
ซึ่งกระบวนการยุ่งยากและปล่อยก๊าซมากกว่า
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ที่เราทำอยู่เนี่ยก็จะมีของการบินไทยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็จะมีของทาง อี แกต นะคะมีของ
อืม
พี ที โอ อาร์ นะคะแล้วก็ก็จะมีตอนนี้ที่กำลัง
ครับ
on process อยู่เนี่ยก็จะมีของทางเหล่าทัพต่างๆนะคะทัพบก
อืม
ทัพอากาศนะคะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นกลุ่มของทางนิคมอุตสาหกรรมอมตะนะคะโอ้คุณวิกรมน่ารักมากวันนั้นได้เจอคุณวิกรมแล้วพูดเรื่องนี้ตอนงานอมตะห้าสิบปี
อื ม อืม ครับ
แล้วท่านก็สนใจในเรื่องของการทำ sustain อยู่แล้วแล้วพอเราคุยกับท่านว่าเออเรากำลังทำเรื่องนี้นะยืดเอาแบตเนี่ยมาทำประโยชน์ต่อได้เป็นเรื่องนึงของพลังงานสะอาดท่าน
อืม
feedback มาดีมากแล้วก็เรียกทีมในการที่มาทำร่วมมือกันตรงนี้ด้วยค่ะแล้วก็ยังมีอีกหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นที่เราหารืออยู่ตอนนี้เนาะก็จะมีพวกบ้านปู
อืม อืม ครับ อา
นะคะอ่าเพราะนี่อุตสาหกรรมของทางบ้านปูท่านเขาก็มีบ้านปูเน็กที่ทำเกี่ยวกับด้านรถกอล์ฟนะบุรีรัมย์กรีนขับคาร์เนี่ยค่ะรถกอล์ฟก็ใช้แบตเตอรี่เยอะนะคะแล้วก็มีคุยกับทาง
อา ครับอือ อะฮะ
เอ็น ที นะคะต้องต้องขอบพระคุณทาง เอ็น ที ก็ feedback มาดีมากคือให้ความให้ความสำคัญตระหนักว่าเออการที่เขาช่วยลดงบประมาณแล้วก็ลดโลกร้อนได้
อืม ครับ
นะก็ได้รับความ feedback ที่ดีกลับมานะคะแล้วก็มีอีกหลายรายมีไทยเบฟมี
อืม
เอ เอส นะคะแล้วก็ที่จำได้ประมาณนี้น่าจะมีต่อเนื่องอีกหลายๆองค์กรนะคะเพราะว่าเราก็เน้นที่จะช่วยสนับสนุนองค์กรชั้นนำในด้าน
อืม
feedback การทำ sustain เพื่อที่เขาก็จะได้แบบเออเป็นต้นแบบที่ดีได้
อืม มันจะมีโอกาสขยายไปพวกแบตเตอรี่ใน Home Use บ้างไหม?
เอ่อทำได้ค่ะอย่างณปัจจุบันเนี่ยตัวที่เราฟื้นฟูอยู่เนี่ย
อืม ครับ
มันสามารถกลับเอานำไปทำเป็น Energy Storage ให้กับตามบ้าน
อืม ครับ
ตามนิคมพวกนี้ทำได้เพราะว่าไอ้
อืม อืม
unit พวกนี้ในแต่ละบ้านแต่ละบ้านอย่าง อ่า โซลาร์ฟาร์ม พลังงานสะอาด โซลาร์เซลล์แล้ว
อา อา มีโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคาอย่างเงี้ย
อ่า ทีนี้แล้วยังไงอะ ไม่อยู่บ้านจะเก็บไฟที่ไหน
เออ ๆ ๆ ๆ
อ่า ไปซื้อแบตใหม่ก็แพง
ครับ
ของเราประหยัดมากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เก็บไฟได้เหมือนกันแล้วรักสิ่งรักโลกด้วย
อ๋อ อา
วันนี้ออกไปข้างนอกบ้านร้อนไหมคะ
ร้อนมากเลย
ร้อนมากใช่ไหมคะ วันนี้จะใส่ใจกันแล้วไหม ใช่ไหมคะ เราก็เลยว่าเนี่ยมันก็มันเป็นอะไรที่แบบว่าเออ
<chuckles>
timing เราต้องช่วยกันแล้วล่ะ อ่า ช่วยโลกเราได้จากการที่แบบเนี้ยแบตพวกนี้มันยังทำประโยชน์ได้อะ จะไปจะไปขยะ
อืม
จะไปรีไซเคิลมันทำไมอะ มันยังไม่ถึงเวลาเลยอะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะอืม
เหมือนจะเป็น เป็น storage ในการเก็บ อ่า
พลังงานจากโซล่าได้
พลังงานจากโซล่าร์ได้
ใช่ บรรทุกหลักหลังคาเรือน
เออ
อ่ะ คุณไม่อยู่ไม่เป็นไร ยังไม่ได้ใช้ เอามาเก็บในแบต
อืม
แล้วเวลาคุณใช้คุณก็สบายละ อ่า มีพลังงานเก็บเอาไว้
อืม หรือบางคนแบบเริ่มใช้รถไฟฟ้า
อืม รถไฟฟ้า
มีมีที่ชาร์จอยู่ที่บ้าน อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่
มันทำ มันสามารถทำ
ทำได้ ทำได้เหมือนกัน
อ๋อ
ก็คือมันคือ energy storage เพราะเนี่ยคือคุณจะเก็บไฟ
อืม
คือคุณมีโซล่าแต่คุณจะเก็บไฟด้วยแบตเตอรี่อะไร
อา
ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณเนาะ แล้วก็เรื่องของ เอ่อ ความรู้ความเข้าใจ ถ้าวันนี้คุณใส่ใจเรื่องของโลกร้อนน่ะ คุณจะเข้าใจว่า เออ คุณเอาแบตที่มันแบบ เอ่อ จะเกิดจากการ second life พวกเนี้ย เฮ้ย มันก็ตอบโจทย์ แล้วกระเป๋าเราก็จ่ายเบาลงด้วย
อืม
อ่าแล้วมันปลอดภัย
อืม
เพราะว่าแบต แบตเตอรี่ เอ่อ ตัวตะกั่วกรดเนี่ย หรือ lead acid เนี่ย มัน มันปลอดภัยทั้งสิ่งแวดล้อม แล้วก็ไม่มีการระเบิดหรืออะไรด้วย
อืมๆ
ไม่สูงค่ะ ต้องบอกว่าประหยัดมากกว่าจริงๆที่ไปใช้ซื้อใหม่
อา
มากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอก
อะฮะ
เอ่อ หมายถึงประหยัดไปได้เยอะนะอ่ามากกว่า
อา
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอา
ใช่ เพราะเนี่ยคือถ้าเรา ถ้าเขามองหาในแง่ของการประหยัดลดภาระ เราก็ตอบโจทย์เขา
อา
มองหาในเรื่องของ อี เอส จี Solution
ครับ
เราก็ตอบโจทย์นะคะ ค่ะ
อืม นวัตกรรมนี้เนี่ย มันจะมีการพัฒนา ต่อยอดไปอีกมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
เรื่องของแบตเตอรี่ที่มันจะ
เรื่องของแบตเตอรี่อ่า
ใช่ ๆ
เราก็คือเรามองหา นวัตกรรมใหม่ๆตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะเนี่ยเราก็มีความพร้อม
อืม
เอ่อหลังจากนี้ก็จะมีเทคโนโลยีด้านแบตเตอรี่ตัวอื่นๆด้วยที่เราเตรียมความพร้อมเอาไว้
อืม อืมอืม อือฮึ
นะคะ ก็จะ เอ่อ ช่วยลด แน่นอนแหละเรื่องของพลัง เรื่องของพลังงานสะอาดเป็นไฮไลท์ที่เราให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ที่จะเกิดใหม่ก็ต้องเป็นตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ด้วย
อืม เพราะว่าแบตเตอรี่ในอนาคตอาจจะแบบทันสมัยมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
อายุยาวนานมากขึ้นแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าจะรักโลกหรือเปล่า
ใช่
ถ
ใชู่
กไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าปัจจุบันแบตเตอรี่ที่เราใช้กันอยู่ เอ่อ ตามอุตสาหกรรมต่าง ๆอย่างที่คุณอลิสบอกทั้ง Telecom Non-Telecom
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การขนส่ง Data Center ใช้หมดเลย แม้กระทั่ง ยู พี เอส ในบ้านเราใกล้ตัว
ก็ใช้
ก็ใช้เหมือนกัน แบตเตอรี่เหมือนกันถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืม มันเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก
คุณมีลิฟต์ที่บ้าน บ้านไหนมีลิฟต์อ่ะ
อืม
ในลิฟต์ก็ใช้
แบตเตอรี่สำรองหมดเลยทุกอย่างนะครับงั้นเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ทางคุณอลิสไม่ได้มองข้ามเลย
ทุกอย่างใช้หมด อ่า ใช้ตัว ใช่ใช่
แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่สนใจ
ใช่ค่ะ
องค์กรหน่วยงานไหนที่กำลังจะ
ค่ะ
ทำเรื่องของโลกร้อนอย่างจริงจัง
ค่ะ
เดินหน้าแล้วมองว่าเอ๊ะการประหยัดโดยเฉพาะประหยัดต้นทุนคุ้มค่าแน่
ค่ะ
เพราะคุณไม่ต้องไปซื้อแบตเตอรี่ใหม่อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
เอามายืดซะก่อน
ค่ะ
แล้วใช้ประสิทธิภาพยังดีเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ คือประสิทธิภาพของมันเนี่ย
อืม
มันก็กลับมาได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อืม
ใช่ ๆคือถ้าสภาพของเขามาแบบเขาดูแลดีเนาะ
อืม
เราก็สามารถทำให้เขาอยู่ได้ถึงมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
อืม
นะคะ เพราะเนี่ยเหมือนอย่างที่คุณออโต้บอกอะค่ะว่า เอ่อ ใช้มันไปก่อน อ่ามันยังใช้ได้
อืม
ก็ใช้ก่อน เออ ก็ดีด้วยเราประหยัดเงินด้วย
อืม อืมโอ้โฮน่าสนใจ
เออ อาจจะใช้ได้อีกหลายปี ห้า ปี สิบปี คุณประหยัดงบไปได้ตั้งเยอะ
เออ ครับ อา
อืม อย่างที่เราบอกว่าเราเกิดจากจุดความคิดเล็กๆ ว่าเราจะลดโลกร้อนได้ยังไงบ้างเนาะ จนมันกลายมาเป็นในส่วนของ เอ่อ สร้าง สร้างธุรกิจขึ้นมาได้ เพราะเนี่ยอลิสก็อยากให้แต่ละ แต่ละท่านเนาะที่แบบ เออ อยากจะทำอะไรที่ลดโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยได้ มันก็เห็นอลิสเป็นแรง เอ่อ เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจละกันว่า เออ มันก็จะมี pain point ที่เกิดขึ้นแล้วเราไปตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะคะ ในอีกหลากหลายอุตสาหกรรมไม่ใช่เฉพาะด้านของพลังงานนะคะ พันก็ ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาว่า เออ มันก็จะมีจุดที่สามารถไปช่วยตรงนี้ได้เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งเราอยากจะมา collab ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันเรายินดีมากนะคะ เพราะว่า
อืม
เอ่อ ก็ยังมีพื้นที่อีกกว้างเยอะค่ะตรงนี้
ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอลิสมากๆนะครับที่มาพูดคุยกันนะเป็นประโยชน์มากเลย
ค่ะ
แล้วก็เห็นภาพในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
อุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นใหม่
ค่ะ
ของประเทศไทยที่มันก็คือจะช่วยในการที่จะประหยัดพลังงานลดโลกร้อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้เรื่องของการที่จะนำขยะอิเล็กทรอนิกส์ไป
ค่ะ ค่ะ
ทำลายเนี่ยมันมันน้อยลง
ใช่ๆเนาะ
โอ้น้อยลงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
อืม
ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะฮะโลกใบนี้ก็จะแบบไม่ร้อนแล้วก็ถึงนั้นเป้าหมายของรัฐบาลในอนาคตที่ประกาศไปที่เป็น
ค่ะ <chuckles>
Net Zero เนี่ยก็มีโอกาสที่เป็นไปได้เหมือนกัน
ใช่ ก็มีผลงานตรงนี้หนึ่งอันแล้ว
นะครับ หนึ่งอันแล้วนะครับ
ใช่
นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะคร
ค่ะ คั่ะขอบพระคุณนะคะ
บขอบคุณครั
สวัสดีค่ะ
บ